สวัสดีครับ พบกับกีโบ เฮลกาและมาคัสกันอีกเช่นเคยกับ Shadow Fight Arena เราจะมาลงแรงกัน ก็คืออันดับนี้แหละ มาเริ่ม อ๋อคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ใช้เสียงพูดนะครับ ฮัลโหลทดสอบทดสอบได้ยินไหมครับ ฮัลโหลได้ยินแล้วตอบด้วยฮัลโหล จะไปตอบได้ไงครับเนี่ย เอ้ยผมจะไปได้ยินคนตอบได้ไงครับเนี่ย โอเคมาเริ่มกันที่ยกแรกนะครับ เราจะใช้มาคัส นักดาบ ดาบใหญ่เราจะใช้อย่างชั้นเซียนนะครับ ถ้าใครดูคลิปเก่าแล้วก็จะเห็นผมใช้แบบ1ฆ่า3กันเลยทีเดียว ดูซิคราวนี้จะไปถึงไหน มาคัสผมไม่รู้ประวัติหรอกแต่ภาพโฮโลแกรมมันโคตรเท่ไปเลย บอลหลังฟาด ฟาดฟาดฟาดช่องโหว่เยอะนะครับนี่ปาหอกไป เจาะหน้าเอาเจาะกลางอก หมุน <laughs> ฟาดแต่กระโดดอีทำอะไร เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ ฟาด ถอยถอยถอยทับถอย <laughs> ไม่ทันใจเงาเลย ทำอะไร โอ้ยเราพลาด ไม่พลาดหรอก <laughs> มาคาเชิญ โอ้ยไม่เป็นไร เฮลกา ตัวที่เราชอบที่สุดในเกมตัวที่ผมชอบสุดในเกมนะครับ บอกเลยว่าค่า2ได้แบบชิวๆยก2 Come on ทำอะไรอ่ะอ้อมไปทำไมอ้อมไปทำไม มันต้องต่อหน้าอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวพักยกพักยก นี่ก็ฟาดรัวๆฟาดรัวๆ เอาไปคืนนี่ ป้าบ ป้าบ นี่ มาตัวไหนมา วากันดาจงเจริญ อะไรครับเนี่ยมายกสามยกสาม Come on แรกฟาดดาบลงไปฟัว ชั่ว พุ่งไปเลย ปึ๊บปึ๊บ อึ๊บถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนตั้งหลักตั้งหลัก ป้ามยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอ สวาบ <laughs> ไม่ถึงตัว อืม อืมอืม อืมโอ้ ไม่นะ โอเคเรามาใช้นักดาบสุดว่องไวของเรากันกีโบกีโบ เปิดปุ๊บเปิดด้วยดาวกระจาย ดาวกระจายป้าไปป้าไปสว่าง เสียใจด้วยนะครับ โดนจิ้ม สกัดขาสกัดขาฟาบฟาบฟาบสามจังหวะ หมุนอีกจังหวะหนึ่งแล้วก็รวดเร็ว ชั่วชั่ว ชั่ว นี่เป็นไงอะครับ โอ้ไปดูฝั่งนั้นจะใช้ตัวสุดท้ายได้ซีนหรือเปล่า เป็นเกาะที่อึด ถือโล่สุดอึด มา ขั้น7เหมือนกันนะครับ ฝั่งนั้นมันต้องใช้ไอ้นั่นเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละ ฟาด เอาไปกิน ลูกทีบ เดี๋ยวขอใช้เงาก่อนจวกนี่เอาไปดิฟาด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  เจ็บไหมครับเจ็บไหมครับ เตะไม่โดน โอ้ย เยี่ยมยอดไปเลยฮะ ถอยมาตั้งหลักก่อน เฮ้ย โจมตีไม่เข้าอะไรอย่างนี้ โอเคยอดเยี่ยมฮะ ไม่เป็นไร แพ้ก็ไม่เป็นไร เป็นตราที่ดี โอเคเปิดกล่องได้แล้วนี่หว่า เชฟเชฟ เชฟเชฟ มาอีกสักยกครับ ต่อสู้ ติดึง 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 Come on come on come on มาเร็ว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  AI มากแล้วกัน เครียดรอแล้วไปลุยครับ AI ยังไงผมก็ชนะใสๆอาคัสลุย กีโบ Let's go แรกใช้ไงดีครับ ถอยหลังก่อน ปลามั่งดิปลามั่งดิ ชืบ ชืบ ฟืบเรียบร้อยครับ <laughs> เป็นดาบใหญ่ที่ช้าหน่อย ช้าแต่เร้าใจ ฟืบแปลงร่างเงา <laughs> ลอกเล่นใช่ไหมนี่ ยังใช้เงาไม่เท่เลยเอ้ย แอะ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  ชั่ว ชั่วเรียบร้อยเรียบร้อย ฮะฮะ มา ค้อนสินะครับ เชิญครับผมต่อคิวไม่ต้องรีบ ยินดีต้อนรับสู่สมรภูมิ โปรดตาย อย่างสงบเถอะ ฟาดเอาไปนี่เอาไปนี่ ชืบ โอ้ยอย่างน้อยก็ได้ใช้เงาอะนะ ปึ๊บหายตัวใช้โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลืมไปฝั่งนั้นมันอึด ปลาค้อนอีกปลาค้อนเหรอปลาค้อนเหรอ มาซะหน่อยมาซะหน่อย ไม่เข้าไปซะงั้น โดนเล่นโดนเล่นโดนเล่นงาน ฟัดขาฟาดฟาด ไม่รอดครับมาครับ ต่อไปเฮลกาอัศวินหญิง ติด แล้วทรี ไม่ยอมหรอกนะ ลอยเหรอลอยทำไมลอยทำไมครับ เต็มหน้า ถีบไม่สะเทือนจับความเฟือนด่าง พุ่งปาบเรียบร้อย <laughs> ปิดหมวกซะหน่อย โอเค ไปได้สวยชนะแน่นอนครับ ชนะก็บอท <laughs> แรกฟาดก่อน ฟาดก่อนฟาดก่อน ป้าบป้าบหลังป้าบทุ่มอีกนี่ เอ้นอนอย่ามาเตะนะอย่ามาเตะอย่ามาเตะอย่ามาเตะนะ ชื่อ พลังดาวตกเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอย่าคิดใช้เงาอย่าคิดใช้เงา นี่เจอกับคนเทพน่าสงสารเลยนะครับ AI ชนะ โอเค พอแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ